เรามาถึงแล้วสนามได้สนามกอล์ฟจังปรีกาญจนบุรีนะ มารับ bib ก่อนล่วงหน้าวันหนึ่ง เหนื่อยไหมครับขับมาการประมาณสักเท่าไหร่นะ4 ชั่วโมงไหม
รวมพัก4 ชั่วโมง
ในงานเหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับ
โอเคครับไม่เหนื่อยมาก
โอ้ ขอบคุณมากครับคุณสุดยอดโซเฟอร์ของเรา ตามมานะครับ
เขาแจกแคมรี่อ่ะ
โอ้ ไม่ใช่เว้ย สปอนเซอร์
อ๋อ
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าไปทางไหนเนี่ย นี่คือเส้นทางที่เราจะไปรับ bib นะครับนั่งรถเสร็จไปนู่นต่อ ลิบลิบ นู่น โคตรไกล นู่น อันนี้น่าจะเป็นที่รับ bib นะเดี๋ยวลองเดินเข้าไปถามดู โอเครับ bib เรียบร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยกันเดี๋ยวเข้าที่พักกัน ซึ่งตอนนี้สิ่งที่คิดในหัวคือเวลาทำไมทัวร์นาเมนต์สำคัญนี่ ทีมผลไม้ปั่นของเราถึงได้ มีจิตใจที่ไม่สู้เอาซะเลยนะครับผม แมตช์แรกของที่ผมปั่นก็ไม่มานี่100 โลก็ไม่มา ถ้าที่ดูนักกีฬาไตดูโง่เฮงแล้วเนี่ยถ้าเอ็กมานี่ต้องบอกเลย กระจอก เอ็กนี่กินหมดบอกเลย สบาย ไม่ยอมมาโชว์ศักยภาพ ส่วนแจวนี่มันใจมดไม่ยอมมา ไม่ได้เรื่อง มาถึงที่พักโรงแรมเทวมันตราโอ้สวยงามสวยงาม ถึงห้องพักของเราห้องพักของเรา เบอร์134โอ้มีพนักงานต้อนรับด้วยเยี่ยม โอ้โห มีอาบน้ำ โอ้ไม่น่าเชื่อเราจะได้ในราคาที่ 2,000 ต่อคืน โอ้ เยี่ยมมากเลยดูสิ ดูแล้ว terrace โคตรใหญ่ดิวใหญ่กว่า living room อีกวะเนี่ย ไอ้เหี้ยใหญ่ชิบหาย ป้าเปิดสิครับ ฟูม โอ้ดีจัง เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย โอ้เป็นไงดิวโอเคไหม
โอ้
ใช่ละใช่ละ ต้องเท่ถึงเรียกว่าบล็อก ลุยน้ำอู้หู
ยิ่งตกไปเลย
อาหารเย็นนะครับ เราต้องตุนพลังงานก่อน โอ้โห พิซซ่า สปาเกตตี้ จัดเต็ม คืนนี้เพื่อหลับฝันดี แอลกอฮอล์สัก 3% ช่วยคุณได้ กำลังเดินทางไปสนามออกจากโรงแรม เราตื่นกิน breakfast ไม่ทันนะ เอ้ยไม่ใช่พูดผิด breakfast ทำไม่ทันเราตื่นสิ เพราะเราต้องออกตี 5:30ให้เขาทำเป็นอาหารกล่องให้ มีอะไรบ้าง มีแคนตาลูป โอ้โห ของใหญ่ มีแลคตาซอย มีน้ำเปล่า อันนี้คืออะไร อ๋อ เป็นครัวซอง ก็กินง่ายนะ เดี๋ยว ครัวซองกับขนมปังอะไรบางอย่าง โอเค ถึงงานแล้ว รถจอดบานตะไทย เดี๋ยวต้องยูเทิร์นกลับตรงนี้แล้วกัน ระวังรถระวังรถ หาที่จอด หาที่จอดกัน โอ้โห รถเยอะมาก จอดถึงล่างนู้นนะ
ตอนนี้เป็นไงบ้างฮะ ความรู้สึก
ความรู้สึกเหรอ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนิดๆ แล้วก็กังวลเรื่องขี้มาก คือปั่นเช้าทีไรนี่เราก็จะกังวลว่าไอ้เหี้ย แม่งขี้ไม่ออก แม่งต้องแวะขี้กลางทางนี่มันจะ epic มาก จะเป็นตำนานเลยมึง เหี้ยมาก เป้าหมายวันนี้ก็คือปั่นให้จบก่อน cut off นะ100 โล cut off 5 ชั่วโมง สำหรับพวกโปรอาจจะดูง่ายเนาะแต่เรามือใหม่อย่างเงี้ย ไม่เคย
เคยปั่นไกลสุดกี่โล
ตอนนี้ก็คือ3รอบสนามฟ้าเอามา70 70เป็น70แบบพักนานด้วยนะ วันนี้ของที่เราโหลดไปนะครับผม วันนี้ซูเปอร์ฟู้ดเราลองโอริโอ1แพ็ค โอริโอ1แพ็คนะครับ ก็มีผ้าเย็น อันนี้ครั้งที่แล้วเรียนรู้ว่าแม่งสำคัญมากผ้าเย็นเนี่ย เวลาจะตายนี่ เช็ดนี่มันฟื้นชีวิตนะอันนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ สเปรย์เย็นน็อกกล้ามเนื้อ <laughs> เผื่อตะคริวมา จัดมาเมื่อวานสดๆร้อนๆ คิดว่าน่าจะช่วยได้ ไม่ไหวอัดฉีดพ่นไป จะได้ถึงเส้นชัย นี่เราใช้เทคโนโลยีเข้าช่วย แล้ววันนี้เราโหลดโพคาริขวดหนึ่ง น้ำเปล่าขวดหนึ่ง เผื่อจุดให้น้ำแม่งห่างเหมือนเนี่ยครั้งที่แล้ว
100 โล
วันนี้เป็นการประเดิมเอี้ยมด้วยนะนี่เปรี้ยวตีนมากไอ้เหี้ย ประเดิมอะไรไม่ประเดิมมาประเดิมงานใหญ่นี่เอี้ยมเอี้ยมเอี้ยม
เยี่ยมที่ใส่แล้วเหมือนนักมวยปั้ม
ใช่โอ้โหตอนนี้อึดอัด <laughs> กดไหลเหลือเกิน
ลืมยืดอะลืมแบบว่า
มัน หดไม่รู้อ้วนขึ้นเลยหด โอ้ยเร็วเดี๋ยวฉันไปละ เจอกันครับรอที่เส้นชัยได้เลยนี่
กลับมาอย่างปลอดภัยนะ
ครับผมโอเคเจอกันครับผม
ปั่นแบบ touring นะครับ
วันนี้ ได้พี่โต้ง
ไม่ได้ปั่น
สวัสดีพี่
แข่งขัน ไม่ได้ปั่นใช้ความเร็ว
วันนี้คิดว่าใช้เวลาเท่าไหร่พี่
ฉะนั้นพี่ๆทุกคนปั่นไปคุยกันไปรักษาน้ำใจกันไป
เราเท่าไหร่ จบก็บุญแล้วได้วันนี้
ฟั
จัดไปพี่โอ้วันนี้ไม่มีพี่โต้งนี่แย่เลยเป็นกำลังใจ
งเสียงหายใจของเพื่อนข้างๆนะครับ คุยกันก็บ้างครับคุยเครื่องดื่มมีบริการแต่จุดให้น้ำ
ใกล้ปล่อยตัวแล้วใกล้ปล่อยตัวแล้ว
ก็จะมีอาหารเบาๆ
ด้วยความอ่อนประสบการณ์ก็คิดว่าวางแผนเหมือนทุกงานนี่แหละประมาณสัก quarter แรกเนี่ย warm ไปช่วงกลางๆก็อัดแบบปกติและช่วงท้ายก็ไปตามสภาพเพราะแผนเราก็คือเอาแค่จบ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าไอ้กาเนี่ยมันเป็นทางเรียบซะส่วนใหญ่พูดง่ายๆก็คือเหมือนปั่นสนามฟ้าเวอร์ชั่นออกถนนนั่นเองทุกคนนี่อัดกันเต็มข้อประกอบกับว่าช่วงแรกกลุ่มมันยังไม่แตกเป็นกลุ่มใหญ่แล้วมันเป็นการปั่นต้านลมขึ้นไป ถึง50โลเลยน่าจะเป็นการต้านลมเกือบทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าปล่อยให้หลุดกลุ่มใหญ่เรียกว่างานเข้าแน่นอนก็เลยตัดสินใจอ่ะกูไปกับพวกมึงแล้วกันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมัน25กิโลแรกเนี่ย AV เนี่ยแตะ31ซึ่งถือว่าสูงมากโดยส่วนตัว Heart Rate ก็เลยทะลุโซน4โซน5ไปเรียบร้อยที่เหลือจะเป็นยังไงก็ช่างมันแล้วเว้ย ผ่าน25โลแรก จุดพักน้ำแรกทุกคนพักหมดเหลือเรา ตัวแทนจากหมู่บ้านชัยพฤกษ์ เดี๋ยวไปพักตรง50โลทีเดียว โอ้ยลมแรงจะแรงไปไหน ตอนนี้ตัดสินใจ ปั่นแบบ เอา heart rate ลงดีกว่า แตะโซน5มาสักพักหนึ่งฮะ ลมแรงมาก ตอนนี้ก็ เริ่มโซโล่ประมาณกิโล26ส่วนพี่โต้ง เพื่อนบ้านจากชัยพฤกษ์เรานี่ ยางแบน แต่ยังปั่นไปข้างหน้านู่น ฟิตมาก ก็ ตอนนี้เสียวอย่างเดียวว่าฝนจะตกไหม มีทรายมีทราย ตอนนี้ต้อง save แรงไปอีก25โลละ แล้วถึงจุดพักครึ่งทางเราพัก แผนคือขากลับน่าจะตามลม ชีวิตน่าจะดีขึ้น กว่านี้นะ อันนี้มันทวนลมโหดมาก พี่โต้งครับนี่คือพลังแห่ง tubeless เพียงแค่คุณ เป่าลมเพิ่มมันก็จะกลับมาพอง
ไม่มีแบน
<laughs> จริงปะวะ
แป๊บหนึ่ง
เราจะเจอ track เถื่อนๆอย่างนี้ตลอดทางนะฮะ บางทีก็อยากเอาเสือภูเขามาใช่ไหม กิโล41แล้ว เกือบถึงจุดพักครึ่งทาง อีก9โล อีก3โลถึงจุดพัก น่าจะต้องพักยาวเลย ไม่งั้นครึ่งหลังนี่ มีปัญหาแน่นอน ตอนนี้กลุ่มแตกหมดแล้ว ปั่นเข้ามาในอุทยานแห่งชาติ โอ้ลมลื่นลมลื่น ค่อยชั่ว โอ้ ค่อยเย็นหน่อยเดี๋ยว ใกล้ละใกล้ครึ่งทางแล้วเว้ย แหมจะถึงจุดพัก ขึ้นเขานี่หว่า หลอกกูนี่หว่า ไม่ถึงสักที ไอโลสุดท้ายนี่นานยังวะ โอ้ my god ครึ่งหลังนี่บันเทิงออกเลย เลื่อย เลื่อย เลื่อยไปเป็นงู แม่งไกลจังเลย จุดพัก โลสุดท้าย โอ้ ถึงจุดพักครึ่งแล้ว อันนี้ มีเทเล่ให้ด้วย เซนเซอร์ คิดว่าพี่ต้องกระจอกมากครับพี่แค่นี้ เฮ้ยไหวนะ ชิบหาย เยี่ยมหมดจริงนะเนี่ย เริ่มครึ่งหลังด้วยกัน ไต่เขากลับ ที่เราทิ้งตัวลงมาเมื่อกี้ เข้ากิโลที่70แล้ว บอกตรงๆว่าปกติมาไกลสุดคือเท่านี้3รอบสนามฟ้าไม่เคยปั่นมากกว่านี้ ที่เหลือคือใจล้วนๆ อีก5โลถึงจุดพักสุดท้าย ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ สัญญาณตะคริวเริ่มมาแล้ว โหถ้าไม่ได้สเปรย์เย็นฉีดอัดเข้าไประหว่างทางนี่ตายไปนานแล้วนะ โอเคอีก30โลสุดท้าย Let's go เหลืออีก1ใน4สุดท้ายนี่75โล 10โมงตรง ตอนนี้ตะคริวแดกแล้วนะครับ โอ้ตะคริวขึ้นแล้วเรียบร้อย อันนี้ต้องพักนานหน่อย ไม่ไหว อันนี้ถือว่าเกินขีดจำกัด25โลสุดท้ายนี่ เรียกว่าต้องลากสังขารแบบ ลากไปเรื่อยๆ กิโลที่ 85 ตอนนี้ตะคริวขึ้น สองข้างแล้วปั่นต่อไม่ได้แล้วต้องหยุดพัก สักพักเลย บันเทิงแน่นอน 15 กิโลนี้ วัดใจกันละ โอ้โหขึ้นแบบปั่นไม่ได้เลยสุดตีน ต้องมาลงตรงไหลทาง รวมพล จุดแวะพัก เดี๋ยวลุยต่อ มีจักรยานพับด้วยสุดยอด ร้อยแล้วโว้ย น่าจะข้างหน้าเลี้ยวซ้ายนะน่าจะ โอ้ยถึงแล้วโว้ยถึงแล้วโว้ย ในที่สุดก็ถึงแล้ว อู้หู
สบายสบาย
โอ้มารับเหรียญรับเสื้อ
ยินดีด้วยนะครับ
ก็หมดแรง
สุดยอดฮะ
รวมพักก็ประมาณ4 ชั่วโมง
ไม่ใช่ใครที่ไหนครับแพนไตรของเรานั่นเองนะครับ
22 นาที ไม่ต้อง4ชั่วโมงเกือบ4 ชั่วโมงครึ่งอะ
กรุ๊ปซีลงไปแล้วก่อนหน้านี้นะฮะ
ประมาณ 4ชั่วโมงครึ่ง
ยินดีด้วยนะครับ
โหเหรียญหนักมากสุดยอดเดี๋ยวเดินไปหาดิวก่อน โอ้สุดตีนสุดตีนดีใจดีใจ ทำได้เว้ยแห่งสุดตีนกลับมาแล้วครับผม
เย้ ครบไหมครบ 32ไหม
ฮะ ครบ เชื่อป่ะไอ้สเปรย์ที่ซื้ออะสเปรย์เย็นอะ
อ่า อ่า
หมดกระป๋องอะ ปั่นไปฉีดไปแม่งขึ้นอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยกูอยากได้น้ำแข็งแห้งครับเอาไม่อยู่อ่ะเนี่ย เกือบ4 ชั่วโมงครึ่งอ่ะรวมพักอ่ะ
ไม่ทำแล้วเนาะ
ทำเลย กระจอก ต่อไปก็ หมูหมูต่อไปก็ร้อยแบบ180โลอะไรเงี้ยสบาย
เห็นใจคนรอด้วย
พี่โต้งไหม จะรีบไปส่งรถเหรอวะหายไปแล้ว ไอ้เหี้ยแกไม่พักจุดพักสุดท้ายเลยนะแกไอ้เหี้ย แกรีบไปหาลูกแกเหรอวะ อ๋อเหี้ยตัวแทนจากชัยพฤกษ์ สุดยอดสุดยอด เอาละงวดหน้าสมาชิกทีมผลไม้ปั่นของเราจะมากันครบๆน่าจะมันกว่านี้
บอกไม่ถูกเลยว่ารู้สึก ดีใจสักเท่าไหร่ มากแค่ไหนก็ไม่รู้ คนคนเดียวที่ฉันเฝ้ารอ กลับมาเห็นเขาอยู่ ข้างข้างฉันใช่เธอจริงๆ
เติมพลังกันที่ต้องการคาเฟ่ อันนี้เราให้ therapist ส่วนตัวของเราในการยืดเหยียด โอ้สุดยอดครับ หลากหลายฟังก์ชันอย่างเงี้ยคนนี้ อ๋อ บรรยากาศยามเย็นของริมแม่น้ำแม่น้ำอะไรวะดิวแม่น้ำแควอะไรอย่างงี้ป่ะ แม่น้ำแควกับร้านมีคาเฟ่ใช่ไหม ไป
Warm in your love and you softly leave, and it's me you need to show.